เกม FC Online อีกเช่นเคยนะครับผม เราก็จะมาเปิด Mastery Draw นะครับผม ดี ดี เอ D Drogba นะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ FC Online นะก็เป็นกิจกรรมแห่งเวทมนต์นะครับผมก็เป็นนักเตะในตำนานเชลซีคนหนึ่งก็เลยก็ว่าได้ครับผมที่ยิงแรงวัวตายควายล้มนะครับผม มาวันนี้นะผมก็มาอยู่กับกล่อง ไม่ใช่มีแค่ด็อกบาร์ตัวเดียว ยังมีกับตัวอื่นๆอีกมากมายนะมาครับผมด็อกบาร์ก็จะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนที่เหลือก็จะมีดามห้าสิบกับยี่สิบ นี่แหละ ซึ่งน่าสนใจเรามาดูเนี่ยว่าถ้าผม เปิดความเสี่ยงทายสูงจะได้อะไรครับ ไปครับผมพี่น้อง อ๋อท้าทายสูงเลย ทีเดียวจบมีลุ้นบวกแปดอยู่สองใบ นะ แล้วก็มีบวกแปดใบเดียวนี่แหละครับ มาก็คือ ร้อยสิบร้อยการันตีการเปิดการได้ตั๋วหนึ่งใบก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครั้งนะ มาครับผมหนึ่งแสนหนึ่งร้อยเปิดไปก่อน เปิดแรกยืนยันด้วย ตั๋วไม่มาครับผมนี่ก็ต้องทีละสิบใช่ไหมผมเดี๋ยวขาดทุนร้อยห้าสิบห้าแล้ว ไม่มาเว้ย ร้อยแรกไม่มานะ มาได้ตั๋วแล้วครับผมหนึ่ง มา เปิดไปครับผมตั๋วมาอ่าได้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 ร้อยเดียว มาผมตั๋วใบที่สองครับผม มาเฮ้ยทำไมไม่เท่ากันนะเฮ้ยได้ไปสองใบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับผมใบสุดท้ายครับผมหนึ่งร้อยเปิดเออได้ได้ อ่า อันนี้หมดหมดไม่เยอะนะ หมดเท่าไหร่เอง หมดไปที่สี่แสนนี่สี่แสนสี่แสนเจ็ด เอฟ ซี นะได้แพ็คใหญ่แล้ว โอเค รับเลยแล้วกันนะผมก็ แถวแรกนะผมส่วนใบแรกก็จะเป็นการันตีบวกห้านะครับผมเป็นหน้า ยี่สิบห้าฮีโร่นะผมบวกเงินกับ สามร้อยล้านนะครับผม กับตัวใบที่สองครับผมก็จะได้หน้า ยี่สิบห้า ฮีโร่ครับผมแล้วก็บวกเงินอีกสี่ร้อยนะครับการันตีห้าเลย อันนี้จะเป็นหกถึงแปดนะหน้า แอล ดี นะครับ บวกเงินอีกห้าล้านนะครับผม ห้าร้อยล้าน อันนี้ก็เพิ่มเงินมาผมเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านล้าน มาแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มมัตเตอรี่นะผม ดี ดี เอ ดี Drogba นะครับผม ซึ่ง มาเดี๋ยวจะมาลุ้นกันดีกว่าก็ขอหนึ่งชุดพอจบหอมๆนะครับผม เราของอันแรกต้องล้างก่อนนะครับผม เราก็ได้มาเงินเยอะมากนะการ์ดแทบไม่มีนะครับผมเขาให้เน้นเปิดเงินนะ อืมนั่นแหละ เขาบอกว่าอยากได้นักอยากได้หนาใช่ไหมได้เอาเงินไปเลย นะ เงินทั้งหมดนะครับผมมีตอนแรกผมมีหนึ่งจุด หนึ่งพันแปดร้อยนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยมาดูซิได้เท่าไหร่กัน หนึ่งพันแปดร้อยเงิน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 โอ้เยอะเยอะมากเงินเยอะมากจริงๆนะ โอ้ย พันละหก หกล้านล้านละหกพันล้านล้านละ ได้มา ทั้งหมด เก้าพันแปดร้อย นะก็ได้ประมาณมาแปด แปดล้านล้านนะครับผม มา อันแรกผมขอเคลียร์นี้ก่อนนะผมกล่อง Mastery นะครับผมของ ดี ดี เอ ดี Drogba นะครับผมมา คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยสามสิบ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ เอ้ย สามสิบ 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 อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น สิบ นะครับผม ก็มีการันตีด้วยมูลค่าสูงสุด ยี่สิบ คนณเวลาตอนนี้นะครับผมนะ นะต้อง สองพัน ล้านล้านอ่ะมันเขาบอกเอาเขียนเขามีเขามีวงเล็บด้วยขั้นต่ำแน่ๆนะ อันนี้คือสองล้าน ต้องคือ สองพัน ล้านล้านถ้าไม่ถึงนะ อันนี้น่าจะเยอะไปครับผมเปิดครับผม ดี ดี เอ ดี Drogba อ่าดาร์กยี่สิบครับผม เป็น โอ้โห ของดีนะเว้ย อ่ะ ของดี อ่าของดีครับ ได้มาผม Mastery Draw Icon ที เอ็ม ดอกมา แกน Reward สามนะครับผมได้เป็น top ยี่สิบ นะครับผม top ยี่สิบ คือ ห้า ทีแน่นอนการันตี ห้า ล้านล้านนะ ของจริง มาผมใบแรก เคลียร์ก่อนนะครับผม เคลียร์หน้ากระดาน หนึ่งร้อยหก การันตีห้าครับผม เป็นหน้าฮีโร่ มา โอ้โห ปีใหม่ๆทั้งนั้น บัลลังดอร์ อยากไล่โดนโด จี อาร์ ยู อ่ะ ไม่ก็โดนโดบัลลังดอร์คริสเตียโนบัลลังดอร์ โอ้โห ไม่ได้รู้ ได้ จี อาร์ ยู อย่างที่หวังนะ กาเบรียลครับผม จากอาร์เซนอลนะ ไปครับผมกับการใบที่สองครับผม ไม่ได้ลุ้นแม่อะไรเลยเมื่อกี้ มาขอใบนี้ก่อนแล้วกันเป็นสลับฟันปลานะครับผมเป็น หน้า ดี แอล นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นหนึ่งร้อยสองนะห้าถึงแปด เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ แปด หรือห้า นะครับผมปรากฏว่าไอ้เหี้ยให้เจ็ด มาครับผมสุดไหม ถ้าสุดโอ้โหไม่ได้ลุ้นครับผมบวกห้าครับผม เคอร์เนซี่ครับผม จากฟอเรสนะโกด้วยแค่ เป็นตำแหน่งที่ไม่อยากจะได้ด้วย มาใบนี้แล้วกัน ใบนี้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โกนะ เพราะถ้าโกแม่งราคา นะก็รู้นะราคาโกอ่ะ เฮ้ยไฟใหญ่ครับผมยิบ เฮ้ยบะเฮ้ยวินิซิอุส ไอสัตว์นึกว่าวินิ ไม่ใช่วินิครับผม เลโค ปาล็อกอ่ะเลโคปาล็อกใช่ปะอ่านผิดขออภัยนะ โอ้โห เนี่ยนึกว่าวินิ มา ใบนี้แล้ว ใบนี้ ของดีแม่งไม่ได้เลยอะเมื่อกี้ได้ได้อะไรได้ได้หกได้ห้ามา มาดูดิได้อะไรครับ เป็นหนึ่งร้อยสี่ค่าพลังเริ่มต้นหนึ่งร้อยสี่นะครับผมเป็นการ์ด ดี แอล นะครับผมไปครับผม อาร์ ไนน์ อาร์ ไนน์ ซี ซี ครับผม อะไรวะ เยอรมันหรืออะไรเฮ้ยไอ้นี่แน่เลยอะ วิส เอ้นี่เบลเยียมครับผมเบลเยียมนะผู้ผิดไอ้กูผมว่าเป็นธงอะไรกับธงเนี้ยแหละเยอรมันกับเบลเยียมเนี่ย ได้วิสมานะ เออยังได้แปดมา อันเนี้ย ใบเนี้ยคือ top ยี่สิบนะครับผมใบเนี้ย ใบเนี้ยคือ top ยี่สิบ top ยี่สิบนะครับผม เอ็ม ดี แอล แอล ดี บวกแปดล้วนๆนะครับมา เปิดครับ อี โอ้โหเป็นอะไรแค่ธงนี้วะเยอรมันดอร์ทมุนด์เนี่ย โอ้ยโอเคยังได้การันตียังเกินนะปล่อยกันเลยดีกว่าแบนเดอร์แบนเดอร์แบนแบนเดอร์นะผมจากดอร์ทมูลนะครับผมนะโอ้โหเอาจริง เนี่ยผมเป็นอะไรกับธงเนี่ยเยอรมันเบลเยียมเนี่ยเออเห็นไหมเมื่อกี้ก็ได้ธง เมื่อกี้ก็ได้ธงเบลเยียม แล้วเราไปเรียกเยอรมันมาเลยเว้ยเยอรมันจริงอ่ะเนี่ยสังเกตผมไม่หลายรอบแล้วเป็นเป็นอะไรกับธงนี้ก็ไม่รู้ นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยนะผมขอรวมยอดนะ โอ้โหมีคนได้แล้วด้วย วินดิน ก็ดีนะดอทมูลชาเก้ศูนย์สี่ไปทำชาเก้ก็ดีนะก็ประมาณนี้ครับผมได้ประมาณ สิบล้านล้านนะครับ ขายต่ำก็ แปดล้านสิบหก จบครับ จบการรีวิวแค่นี้ครับบ๊ายบายไว้เจอกันที่คลิปหน้าครับ